ให้เคลียร์ห้องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเคลียร์รถ เคลียร์ห้องก่อน เคลียร์ห้องก่อน คนที่คุมไว้เลยนะครับ อย่าให้หลุดนะครับ
ผมมาเลยครับไข่1828กรุงเทพ นะครับ น้องคนขับ
คนขับใช่ไหม คนขับเราชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไรคนขับน้อง ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
อะไรนะ
ฉัตรมงคล
ฉัตรมงคลฉัตรมงคลนามสกุลครับ
เกตประดิษฐ์ครับ
ฉัตรมงนายฉัตรมงคลเกตประดิษฐ์นะครับนายฉัตรมงคลเกตประดิษฐ์ อยู่บ้านเลขที่47หมู่3ตำบล บ้านกลางเหรอ อำเภอกงไกรลาศ
ทางซ้าย
จังหวัดสุโขทัย
ทางซ้ายนะครับทางซ้าย7แพ็คนะครับ ทางขวา7แพ็คตรงกลาง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตรงกลาง24แพ็คนะครับ รถฉัตรมงคล
โอเคโอเค เจอแล้ว
อันนี้ก็เท่าไหร่7
ยังไม่ทันได้
บันทึก รถคันนี้ใครขับครับ
ไอ้นี่ขับไอ้นี่ขับ
แล้วคุณนู้นอ่ะขับคันไหน ฮะ
อันนั้นนั่นเหรอ
ไอ้นี่เข็นมา อันนี้ชื่ออะไรครับ
จรูญบุญยัง จรูญ นี่เข็นมา เยอะไม่เดี๋ยวต้องไปเช็ครายตัว มีเงินสด
มีกระสอบเปล่า กระสอบหรือไม่ครับ
มีของครับ
เอามีของครับกระสอบปิดไว้
อันนี้ก็มีกระสอบนะ
มีของแต่
เอาไปฉายส่อง ไปฉายส่อง
562ครับ รถคันนี้
โอเค โอเค
เอาขยับหน่อยไหม
เกมแล้ว
กลางไหม
ขยับไปกลางเลย
คนที่ให้ เบาะแส คือคนที่ให้ข่าว กับการไปสู่การจับกุมเนี่ยเราถือว่ามีความสำคัญมากแล้วก็
ปกติจะมี กระเป๋าข้างๆนะครับที่เรา สายที่เราไปตรวจสอบเบื้องต้นก็ไม่มีกระเป๋าเราก็เฝ้าจนกระทั่งวันที่ 4 เวลาตี 3เราก็ทำการขยายผลไปตรวจค้นที่พิจิตรที่สมุทรปราการที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ที่เชียงรายก็สามารถตรวจยึดทรัพย์สินเพิ่มเติมได้อีก7 ล้านบาทครับก็ถือว่าเป็น สกัดการเป็นการสกัดกั้นถือว่าเป็นรูปแบบใหม่นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนนะครับถ้าเห็นหรือพบเบาะแสของการค้าขายยาเสพติดต่างๆก็แจ้งเบาะแสมาที่ 1386 หรือ 191 ก็ได้ครับก็เจ้าที่ก็จะเข้าไปพิสูจน์ทราบก็จะ ช่วยกันนะครับตอนนี้ช่วยกันเพราะว่ายาเสพติดขณะนี้ บ้านเราถูกโจมตีเยอะมากครับต้องบุตรหลานภาครัฐเราก็ช่วยกันนะครับผมทำโครงการควิกวินของรัฐบาลนะครับเราทำนำผู้ป่วยจิตเวชที่ไม่สามารถยืนอยู่ในสังคมได้คือทำให้สังคมเขาหวาดระแวง 4,414 คนนะครับปปส.ทำตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมปัจจุบันนี้เอาคนทั้งหมดเข้าไปสู่ระบบหมดแล้วครับแต่ก็ยังมีข่าวของคนที่มีคลั่งยาเสพติดอยู่อันนี้ก็ต้องมาดำเนินการต่อร่วมกับทางภาคีเครือข่ายนะครับผมก็เชื่อว่าถ้าทั้งภาครัฐนะทั้งพี่น้องประชาชนนะครับให้ความร่วมมือกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดเห็นว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาร่วมกันผมก็เชื่อว่าเราจะลดปัญหาความรุนแรงลงได้ให้เห็นผลภายใน1 ปีได้ครับขอบคุณมากครับ แบบใหม่ก็ warning ไปครับตอนนี้ก็จะ warning ไปที่ให้กับเจ้าที่ที่อยู่ตามสายตรวจต่างๆครับ
เดี๋ยวให้
ผู้ต้องหา6 คนเนี่ยครับเป็นคนไทยใช่ไหมครับ
เป็นคนไทยครับ
แล้วมีการขยายเพิ่มเติมไหมครับว่ายังมี
ตอนนี้กำลังขยายผลอยู่ครับเขารับจ้างว่าขนมาครั้งนี้นะครับทั้งหมด1 ล้านบาทครับตอนนี้เรากำลังขยายผลอยู่ครับ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการขนครั้งแรกของผู้ต้องหา
เขารับว่าครั้งที่3ครั้งที่3ครับ
ที่ผ่านมาเขารับว่าจ้างจากใคร
ตอนนี้ขยายผลอยู่ครับมันต้องมี พยานหลักฐานอื่นประกอบด้วยครับ
เราได้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินไหมครับว่าปลายทางสุดท้ายมันไปตกที่
กำลังดำเนินการอยู่ครับเพราะว่าเพิ่งจับได้เมื่อคืนนี้ ตี 3:30 พอวันที่4ก็คือเมื่อคืนวันนี้ครับ ตี 3:30ครับ เดี๋ยวดำเนินการให้ครบถ้วนโดยปจปส.ครับ
ผู้ต้องหาปกติประกอบอาชีพอะไร
ไม่มีอาชีพครับครับ
ตอนนี้ คือขับ เท่าที่ดูนะฮะกับมีการไปค้นบ้านมีบ้านอยู่นะก็ ตอนนี้ก็น่าจะมีอาชีพขนยามาทำครั้งที่3แล้วนะครับ <laughs> ส่วนอาชีพอื่นๆกำลังเช็คอยู่นะฮะอยากจะให้ทางตำรวจฮะอดีตท่านผู้การ หรือใคร ทหารก่อนก็ได้นะน้อง ได้
ตำรวจ
ครับในส่วนของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ โดยบกบ.3นะครับก็ได้ทำการสนับสนุนการบัตรนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามนบยส35นะครับจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย ที่มี11อำเภอ ใน2จังหวัดนะครับในกรณีนี้ก็ได้ทำการสนับสนุนกายบัตรตามข่าวสาร ของทางปปส.นะครับจนมีผลกายบัตรดังนี้แล้วก็ จะ สนับสนุนกายบัตรในทำนองนี้ตลอดไปครับ
ครับในส่วนของ กองทัพบกนะครับซึ่งเป็นกำลัง ป้องกันชายแดนนั้นเราก็พยายามสกัดกั้น ยาเสพติดไม่ให้ผ่านแนวชายแดนเข้ามา สังเกตว่า รูปแบบการลำเลียงยาเสพติดจากแนวชายแดนเข้ามาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเพราะเขาถูกบีบทั้งจากฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองเขาพยายามหนี ในการสกัดกั้นการจับกลุ่มของเราไป เราคงจะได้เห็นรูปแบบการอีกหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขออาศัยการแจ้งเบาะแสนะครับ ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ดูแลเห็นแจ้งเบาะแสให้ปปส.ได้ไปดำเนินการได้ตรวจสอบ ลำพังข่าวที่ฝ่ายข้าราชการจะหาอย่างเดียวนั้นคงจะไม่เพียงพอนะครับขอพ่อแม่พี่น้องประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสนะครับเราจะร่วมมือกันสกัดกั้นยาเสพติดไว้ที่แนวชายแดนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ นักข่าวจะให้สุ่มตรวจตัวอย่างล็อตนี้ค่ะ
ในเรื่องของชื่อผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์นะคะบอกว่าทั้ง6 คันเป็นคนเดียวคนนั้นโดนจับหรือยัง
จับแล้วครับ
คือลำเลียงมาด้วย
ท่านขออนุญาตครับ การจับกุมดูเหมือนว่ามีการลุกคืบอยู่ตลอดเวลามีการจับกุมอย่างต่อเนื่องนะครับแต่คำถามที่สังคมพยายามตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ยาเสพติดมันจะหมดไปจากประเทศไทยรวมไปถึงราคาเนี่ยครับที่มันยังคงสูงอยู่ครับมันเป็นเพราะความต้องการมากหรือแบบไหนยังไงครับ
ก็ยังยืนยันนะครับว่าแหล่งผลิตยาเสพติด 100% ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนะครับ สถานการณ์การเมืองที่ประเทศ เพื่อนบ้านเรานะครับซึ่งมีการสู้รบระหว่างชนชาติพันธุ์กับเพื่อนบ้านเรา ยิ่งมีการสู้รบเพื่อครอบครองพื้นที่มากเท่าไหร่ ก็จะมีการผลิตยาเสพติดมากเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นตัวแปรที่เราจะไปบอกไป สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดขณะนี้ก็คือการซีลพื้นที่ชายแดนซึ่ง ผมได้กราบเรียนท่านรัฐมนตรีแล้วครับว่าเราจะเห็นผลเราขณะนี้เรามี พื้นที่ที่เราซีลชายแดนอยู่เนี่ย2พื้นที่ครับนบยส35ก็ซีลที่เชียงใหม่เชียงราย นบยส24เราซีลที่นครพนม4อำเภอนะครับจะมีการประชุมบอร์ดปปส.วันที่25เดือนนี้ครับผมก็นำเรียนท่านรัฐมนตรีว่าผมจะขออนุมัติบอร์ดปปส.เสนอซีลพื้นที่ชายแดนเพราะขณะนี้มันโป่งครับมันโป่งคือทางอีสานเนี่ยจะเห็นว่าหลบ ที่จังหวัดนครพนมแล้วครับการ ที่เขมราชซึ่งเราไม่ค่อยได้จับได้นะครับทางผบ.กองกำลัง สุรารีก็เข้ามาคุยกันผมเห็นการรูปแบบแล้วผมก็เห็นว่าจะต้องประกาศซีลพื้นที่ชายแดนเพิ่มขึ้นซึ่งจะนำเสนอท่านบอร์ดปปส.ในวันที่25นี้ครับเพราะว่าการซีลพื้นที่ชายแดนเนี่ยมัน จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับที่จะสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดมันเข้ามาทำลายบุตรหลานเราครับ
อยากสอบถามท่านรัฐมนตรีครับนโยบายลดผู้ค้าเป็นผู้เสพรวมไปถึงการล ผู้ต้องขังนะครับในเรือนจำเนี่ยครับตอนนี้ประสิทธิภาพประสิทธิผลเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับ
คือในเรื่องผู้ค้านี่ก็คือผู้ค้าเราก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างจริงจังแล้วก็เฉียบขาดได้ทางกฎหมายนะครับซึ่งในการทำคดีในการขยายผลกับทรัพย์สินวันนี้ก็มีการ แลกเปลี่ยนบทเรียนเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สินซึ่งเราก็มีความพัฒนาไปด้วย ส่วน กรณีของ ผู้เสพยาอะไรกันและสมัครใจจะบำบัดเนี่ยเราพบว่าตอนนี้ ตัวเลขมันน้อยเราคิดว่าจริงๆมีผู้เสพเยอะแต่ขาดไปสมัครใจ ผู้เสพจำนวนมากก็ใช้ช่องทางให้ตำรวจจับ แล้วก็มาสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ศาลเห็นว่าเป็นไม่มากนักก็จะรอลงอาญา แล้วก็ยังมีพบช่องว่างนิดหน่อยซึ่งเราคงจะต้องประสานงานก็คือคนกลุ่มนี้ก็ ศาลก็จะสั่งให้ คุมประพฤติแต่ไม่ได้สั่งให้บำบัด รักษายาเสพติดก็คือเหมือนจับมาแล้วก็กลับไปอยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งในอดีตนั้นเรามีบังคับบำบัดแต่เนื่องช่องกฎหมายช่องนี้ก็อาจจะต้องไปทำความเข้าใจประสานงานเลยทำให้ขณะนี้ความรู้สึกนะความรู้สึก ภาพลักษณ์ว่าเอ๊ะทำไม ยาเสพติดเราจับได้เยอะตอนนี้เราจะเห็นรายใหญ่ๆเนี่ยแทบจะถูกสกัดหมดแล้วก็ต้องลำเลียงไปด้วยวิธีการแปลกๆแต่ตัวในหมู่บ้านยังมีความรู้สึกว่าผู้เสพยังเยอะซึ่งเราก็จะคงประสานงานว่าถ้ายังทำอย่างไรจะคนที่ถูกคุมประพฤติเนี่ยประมาณ 300,000 คนถึง 400,000 คน ที่เสพยาเสพติดเรากลับไปอยู่หมู่บ้านเนี่ย ถ้าในอนาคตมีการประสานก็ได้ศาลสั่งคุมประพฤติและก็สั่งให้ไปบำบัดรักษาเนี่ยจะได้เอาคนกลุ่มนี้ไปหา หมอ หาแพทย์จำรบสตหรือมีนิธัญลักษณ์ต่างๆหรือ ถ้าไม่เช่นนั้นก็ต้องมีมาตรการชุมชนบำบัดที่เข้มแข็งซึ่งขณะนี้เรามีตัวเลขชัดเจนแล้ว ปีละสัก 250,000 ปีละ 150,000แล้วอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ตอนนี้จะมาทำอีกที นี่เราเดินทางมาสักควิกวินสัก5 เดือนแล้วเรามีเวลาเหลืออีกสัก7 เดือนเนี่ยเราจะต้องทำให้เห็นผลแต่โดยภาพรวมๆนะครับ ไม่ได้ปปส.ตอบเอง ทางสื่อก็ดีทางภาคประชาชน มีความเข้าใจ แล้วก็เห็นว่ารัฐบาลได้มีความจริงจังขึ้นส่วนผลในพื้นที่อาจจะมีช่องว่างที่ผมพูดนะครับเพราะว่า แม้แต่ในเรือนจำเองวันนี้เรือนจำจะมีเข้าออกปีเข้าปีละ200,000 กว่าออกก็ปีละ200,000 กว่าก็เราก็จะดูไม่ให้กระทำผิดซ้ำเรื่องยาเสพติดเพราะยาเสพติดเนี่ยถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำหาย เพราะในเรือนจำไม่มียาเสพติดขายเขาแสดงว่าเขาหายก็มาตรการเหลือแต่มาตรการที่มันเป็นช่องโหว่ช่องว่างแล้ววันนี้ต้อง หนีไม่พ้นต้องทำยังไงให้ประชาชน เข้ามา มีส่วนร่วม เราต้องทำให้ชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งจริงๆที่ชัยชนะอยู่ที่หมู่บ้านทั้งหมดคิดร่วมกันแล้วว่าสุดท้ายเราจะใช้หมู่บ้าน เป็นที่วัด ที่ประเมินผล แล้วก็การประเมินผลในหมู่บ้านก็จะเป็นเสียงเราจะประเมินผลโดยประชาชน จะประเมินผลตรงนี้ก็ เราเชื่อว่าทิศทางที่เราทำเนี่ย ได้เดินทางมา ถูกพอสมควรเช่นวันนี้เราเอาพวก จิตเวชเนี่ยนะ 4,414 คนที่เดิมไม่เคยหยิบมาเลยปปส.ตำรวจก็เอาไปให้ บำบัด โดยหมอแต่เนื่องจากจิตเวชมันรักษาไม่หายพอเข้าใจไหมมันต้องกินยา คือเราต้องควบคุมการให้ยา แต่เราก็ยังพบว่า เดิมเรามามอนิเตอร์ปรากฏว่า ออกจากเรือนจำเนี่ยมันยังมีจิตเวชอยู่ 9,000 กว่าคนปีละ 3,000 คนตอนนี้กำลังมามอนิเตอร์คือจะต้องแก้ปัญหาการแก้ปัญหาต้องให้ประชาชนรู้ข้อมูลเท่ากันแล้วร่วมกันแก้เราก็มันเป็นปัญหา เป็นวาระของชาตินะครับแล้วก็คนกลุ่มนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจถ้าเขาสมัครใจ หรือเขาต้องการจะเลิกยาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีเกียรติคนหนึ่งเพราะว่าคือเขาต้องชนะใจตัวเองแล้วก็เขาเป็นคนหนุ่มสาวที่อยากจะมาพัฒนาสังคมถ้าเราได้มีพื้นที่ที่พอเพียงในการบำบัดรักษาซึ่งเดี๋ยวเราต้องหายุทธศาสตร์ในตรงนี้ต่อไปนะครับ ครับ
ตอนนี้จำนวนผู้กระทำความผิดที่จะเดินเข้าสู่เรือนจำลดลงแล้วหรือยังครับหลังจากที่ท่านเข้ามาทำงาน
จำนวนผู้กระทำความผิดเข้าสู่เรือนจำเนี่ยไม่ได้ลดลงเพราะเราจับเยอะเข้าใจไหมเราจับเยอะเพราะเรือนจำ ขณะนี้มีประมาณ 280,000 เรือนจำเคยต่ำสุดช่วงโควิดเหลือ 220,000 จำนวนเข้าเยอะเข้าเยอะก็เป็นการทำงานอย่างจริงจัง แต่อย่างไรก็ตาม การที่จะ ไม่เข้าเยอะนี้ เราต้องมาทำเรื่องดีมานด์เรื่องความต้องการหรือผู้เสพผู้ติดเนี่ยต้องได้รับการบำบัดรักษาอย่าง แบบเห็นภาพให้เห็นชัดทุกชุมชนต้องมาช่วยกันดูครับแต่โดยรวมๆทุกมิติเราทำหมดนะครับแล้วก็รู้สึกดีขึ้นในความรู้สึกของประชาชนในบางกลุ่ม
ถ้าจำนวนที่ไม่ลดลงก็แสดงว่ามันไม่สอดรับกับ
นะ
จำนวนปริมาณยาเสพติดที่จากลดได้เหลือ5 เม็ดเป็นผู้เสพมันไม่สอดรับกันใช่ไหมครับ
มันไม่เกี่ยว คือจำนวน ที่ไม่ลดลงเพราะว่าเราจับเยอะ นะเราจับแล้วเอาเข้าเรือนจำเยอะเพราะนักโทษยาเสพติดก็เกือบ 80% นะเมื่อเราจับเยอะเพราะเรามีความจริงจังแล้วก็บางส่วนเนี่ยถึงจับเยอะออกไปอยู่ข้างนอกแต่คนติดยาเนี่ยมันต้องรักษาไงมันไม่ใช่รักษาวันเดียวมันต้องใช้เวลาขณะนี้เราจะเพิ่มมาตรการทางการบำบัดฟื้นฟูให้เข้มแข็งกว่านี้เพื่อจะลดปริมาณความต้องการยานะส่วนมาตรการการปราบการป้องกันการดำเนินการ แม้แต่เจ้าหน้าที่รัฐเราก็จะเห็นว่ามีการจับกลุ่มเนี่ยเราทำจริงจังแล้วคือ ปัญหานี้มันหมักหมมมานานนะครับแล้วก็เราจะพยายามให้เห็นผลตามที่สัญญากับประชาชนไว้ครับ
มันจะมีปัญหา
การ ต้องขอบคุณท่านนายกนะผมก็อาจจะขอบคุณแทนประชาชนด้วย ที่ท่านได้กรุณาไปภาคใต้ เท่าที่มีการตรวจย้อนหลัง ไปจะมีนายกที่นอน ใน3จังหวัดเนี่ยจะมีท่านอดีตนายกทักษิณครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนปีสัก ปี46ก่อนปี45 46นะแล้วจนกระทั่งนายกเศรษฐาเนี่ยเข้าไปนอนในภาคใต้ ซึ่งก็ถือว่าประชาชนก็มีความเชื่อมั่น และสิ่งที่ น่าจะเชื่อมั่นมากขึ้นก็คือ การไปครั้งนี้ เรา จะไม่เห็น ตำรวจมีบ้างตามปกติจะไม่มีทหารสวมเครื่องแบบแล้วมีด่านไม่มีเลยนะก็คือเราอยากจะ ท่านนายกบอกกันอยากไปเหมือนประชาชนธรรมดา การไปเหมือนประชาชนธรรมดาเนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นว่า คือท่านต้องการจะดูว่าชีวิตถ้าเป็นธรรมดาเป็นอย่างไรซึ่งอันนี้ก็ถือว่าท่านมีความกล้าหาญมากแล้วปกติคนที่จะนายกไปนอนนี่ก็ไม่มีนะ แล้วก็เวลาท่านเดินไปที่ไหนก็จะไม่มีรปภ.อะไรนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่อยากจะเรียนว่ามีบางท่านถามว่านายกทำไมไม่พูดคุยเรื่อง ประเด็นเรื่องการพูดคุยสันติภาพ การพูดคุยสันติภาพเนี่ยเท่าที่ถามกับทางหัวหน้าคณะพูดคุยเนี่ยก็บอกว่าในยุคของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยมีความก้าวหน้าที่สุดนะรายละเอียดเราไม่อาจจะไปลึกแต่ที่สำคัญที่ท่านไปที่มัสยิดกรือเซะ คือปกติคนที่จะเข้าไปในมัสยิดหรือไปเยี่ยมมัสยิดกรือเซะมัสยิดกรือเซะเป็นมัสยิดที่มีบาดแผล อย่างน้อยเมื่อปี 2547 ก็มีคนเสียชีวิตในมัสยิดอยู่ 34 คน รอบมัสยิดและที่อื่นเป็น100 กว่าคน ท่านนายกก็ยืนเข้าไป แต่สิ่งที่เข้าไปบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความภูมิใจว่าท่านมีความกล้าหาญมากนี่คือ ยิ่งกับการพูดคุยสันติภาพเพราะคำว่าสันติภาพก็คือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างมีความหวัง ดังนั้นผมไม่อยากให้เอาวาทกรรม ต้องไปพูดให้คนแก้แค้นกันอันนั้นไม่ใช่กัน เรื่องสันติภาพสันติภาพก็คือทำยังไงจะพัฒนาจะให้คุณภาพชีวิตของคนดีขึ้นจะเอาความเสมอภาคเท่าเทียมเข้าไปในพื้นที่ อันนี้ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าวันถือว่าท่านนายกได้
อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างเม็ดยาบ้านะคะก็คือถ้าทดสอบกับชุดทดสอบความเม็ดนะคะก็จะให้เป็นสีส้มออกน้ำตาลแสดงว่าเป็นยาบ้า
ผู้สื่อข่าวนะครับได้
ต่อคัน
16มันจะใส่เป็น2ชั้น ชั้นอย่างเงี้ย6ชิ้น2ชั้น6 2 12 12แพ็คละเท่าไหร่ 2,000
20,000
20,000 ก็180,000
380,000
380,000 20,000 380,000
ต่อคัน
380,000เกือบ400,000
อันนี้คันละ600,000
เฉพาะรถก็คือคันละ600,000 บาทนะครับบิ๊กไบค์
ลองมาดูไปมาก แต่สิ่งที่มากับชุดนี้ก็คือการทำลายมนุษย์ด้วยกัน
อย่างกล่องลักษณะการขนยาโดยใช้บิ๊กไบค์
เต็มโปรแกรม
วันจันทร์ จะมี ยึด อายัดทรัพย์อีก80 ล้าน
เคสเดียวกันนะครับ
ไม่ครับคนละเคส
เคสนี้จบหรือยังครับ
เคสนี้ยังไม่จบต้องขยายผลอยู่ได้ แจ้งวันที่2 operation วันที่4วันนี้วันที่5ได้ยึดเงินได้7 ล้าน
ก็ถือว่าเป็นการ ล้าน บาท
นี่อันนี้ด้วยเหรอฮะ
อันนี้ด้วย
ตัวผู้ต้องหาคนแรกครับ
ไม่ใช่ผมนักข่าวครับ
ประมาณ3 ทุ่มครับ